ฮะ
หลวงตาอายุตั้งเก้าสิบกว่าปีแล้วคุณผู้ชมฮะ ท่านเครียด ไม่เครียดได้ไงอ่ะ
ค่ะ
มีคนเข้ามาหลอกหลวงตา
เออ
ฉกเงินไปหมดเลย
โอ๊ย
แล้วหลวงตาแกก็มีอาการอาพาธอยู่แล้วด้วยมรณภาพเลยครับเดี๋ยวมาดูช่วงหน้าครับ
WorkVenture เผยผลสำรวจ ห้าสิบ องค์กรที่คนรุ่นใหม่อยากทำงานด้วยมากที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำรวจแบบออนไลน์กับคนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี ในกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาปริญญาตรีขึ้นไปจำนวน หนึ่งหมื่น คน ซึ่งเทคะแนนให้ Google ประเทศไทยเป็นเบอร์หนึ่งครองแชมป์ สาม ปีซ้อน ส่วน ไลน์ เอส ซี จี ปตท Apple ติดอันดับ สองถึงห้า ตามลำดับ และปีนี้ได้จัดเวทีมอบรางวัลแก่ ห้าสิบ องค์กรที่ได้รับการโหวตเป็นปีแรกอีกด้วย มีนายเยนส์โพประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WorkVenture Technology จำกัดร่วมงาน